โอ๊ยน่าเบื่อจังเลยวันนี้ไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะ ไปเที่ยวดีกว่า ใส่ชุดไหนไปดีเนี่ย เสื้อผ้าเก่าๆแล้วอ่ะ ชุดนี้น่าจะดูดีนะ โอ๊ยไม่เห็นสวยเลย ชุดนี้แหละ
ฟิล์มช่วยแม่ถูบ้านหน่อย
โอ๊ย น่าเบื่อ หน่อยไปช้อปปิ้ง
แม่ไม่ให้นะ เมื่อวานก็เพิ่งซื้อ iPad มา งานบ้านงานเรือนก็ไม่เห็นจะช่วยแม่เลย
แม่ไม่รักหนูแม่ไม่เข้าใจหนูไปดีกว่าเบื่อ
จะมัวกังวลไปทำไม ปล่อยใจลอยไปให้สุขสบายลืมความวุ่นวายไปอยู่กับแรงอยู่กับกายอยู่คนเดียวให้มันสบาย ไม่รู้ไม่ชี้ไม่คิดไม่แค่อะไร
โอ๊ยหิวอ่ะ โทรหาเพื่อนกินข้าวเลยดีกว่า
ฟิล์ม ทำไมแกต้องกินร้านนี้ด้วยฉันไม่มีเงินนะ
แล้วไงอ่ะมันไฮโซอ่ะฉันไปกินข้าวแกงข้างถนนเหรอฉันกินไม่ได้หรอกแกไม่มีเงินใช่ไหมวันนี้ฉันจะส่งข้าวแกเอง
เดี๋ยวฉันสงสารพ่อแม่ทีหลังไม่ต้องชวนฉันมานะ เฮ้ยใส่กาแฟมาแล้ว ไปกับใครเพื่อนเรา ก็ นั่งก่อน เอาแล้วนี่แพรกับใครนี่ตีเพื่อนเราเอง
ไม่รู้จัก ฉันไม่อยากรู้จักคนหรอก
ไม่ยายใคร
ไม่หรอก
นี่แกไม่คิดจะช่วยเพื่อนทำงานบ้างเลยเหรอ
โอ้อยากได้บ้างยัง สิ้นเปลือง
ใช่ฉันว่าไม่เห็นมันจะจำเป็น
อิจฉาแกจังเลยอ่ะ แต่สำหรับฉันแค่มีเงินมาโรงเรียนสัก40-50 บาทก็พอใจแล้ว
ใช่นี่บ้านแกไม่ใช่เหมือนบ้านฉันอะ
เออใช่สิถึงบ้านสตางค์อาจจะไม่รวยเหมือนบ้านแกแต่มันก็พอใจและมีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ มันมีความพยายามที่ตั้งใจเรียนเพื่อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วแกล่ะแกคิดว่าชีวิตตอนนี้ของแกมีความสุขแล้วเหรอแกอาจจะมีฐานะรูปร่างภายนอกที่ดูดีแต่สิ่งที่แกทำมันคือการไม่พอดีในตัวเอง ลองถามใจตัวเองดูนะว่าแกใช้ชีวิตถูกแล้วเหรอ
ใช่แต่ถ้าแกยังเป็นอยู่อย่างนี้พวกฉันก็ไม่กล้าที่จะคบด้วยต่อไป
ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แวว เธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหาได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้ เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
พวกแก ขอโทษนะแกที่ฉันไม่มีเมตตาและไม่เกลียดพวกเธอไว้ฉันจะปรับปรุงตัวเองใหม่ยกโทษให้ฉันนะ
ยังไม่สายหรอกนะที่ตอนนี้เธอจะคิดใหม่ได้อ่ะพวกเราให้อภัยเธอ ว่าไง มดว่าไง
อืม
เออแต่ถ้าแกยังทำตัวอย่างนี้อีกอะเราก็คงไปด้วยกันไม่ได้หรอกนะแกก็อย่าทำอย่างนี้อีกก็แล้วกันนะ เข้าใจปะ
เข้าใจ
ดีมาก
ขอบคุณมากนะพวกแก ที่ให้อภัยคนอื่นที่รักพวกแกนะ